สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำเสนอกับมือถือ ห้าจี นะครับที่ในราคาไม่ถึงหมื่นนะฮะกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Samsung Galaxy เอ สี่สอง ห้าจี นะครับตัวนี้เป็นมือถือ ห้าจี ที่จอใหญ่มากนะครับ หกจุดหก นิ้วนะครับหน้าจอเป็นแบบ Super AMOLED ด้วยตัวนี้ให้สีสันชัดเจนนะครับเวลาใช้งานกลางแจ้งนี่จอสู้แสงมากเลยอ่ะและตัวนี้เป็นมือถือ ห้าจี ที่ ชิปเซ็ตแรง เร็วและแรงด้วยตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตอ่า Snapdragon นะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ จี อ่าตัวนี้บอกเลยเล่นเกมนี่คือแบบไหลลื่นไม่มีสะดุดครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะให้แรมมาเยอะถึงแปดกิกนะฮะแล้วก็ความจำภายในครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ครับตัวนี้ไม่ว่าจะโหลดหนังโหลดเพลงหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนี่เก็บได้เพียงพอและยังสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้ด้วยครับสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลย สำหรับสายเกมห้ามพลาดเลยครับตัวนี้ยังมีเกม เอ ไอ Booster นะครับตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันอยู่ด้านในของตัวเจ้าตัวนี้อยู่แล้วอะ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้ดีมากยิ่งขึ้นเล่นเกมไหลลื่นไม่มีสะดุดเวลาใครโทรมาก็รับสายได้ด้วยอ่ะเล่นเกมแบบไม่มีขาดตอนเลยนะครับผมแล้วก็กับเจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะเล่นเกมกันยาวๆดูหนังเป็น ยี่สิบ ชั่วโมงเลยแบตเตอรี่ก็ยังเอาไหวนะฮะตัวนี้นะครับ และที่สำคัญระบบชาร์จเร็วนี่ให้มาถึง สิบห้า วัตต์แบตเยอะไม่พอชาร์จเร็วอีกบอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์และอีกอย่างย้ำอีกรอบหนึ่งเลยราคาไม่ถึงหมื่นบอกเลย อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับกล้องนะครับกล้องเขามีมาให้ถึงห้าตัวครับ กล้องหลังสี่ตัวกล้องหน้าหนึ่งตัวนะครับกับเจ้าตัวนี้ใครสายเซลฟี่นี่สาวๆนี่บอกเลยกล้องคมชัดมากเลยให้ความละเอียดมาเยอะถึง ยี่สิบ ล้านพิกเซล เอาไว้ถ่ายรูปกันเป๊ะปังกันเลยแล้วก็กล้องหลังนะครับตัวนี้ให้เซ็นเซอร์ใหญ่มาเลยนะครับกับตัวกล้องเลนส์หลักนะครับให้มาถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ ultra wide แปดล้านพิกเซลถ่ายภาพมุมกว้างได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามองศาครับตัวนี้ก็คือเวลาเอาไปถ่ายนี่คือ กว้างมากๆจริงๆแล้วก็ยังมีเลนส์ depth sensor แล้วก็ยังมีเลนส์ macro มาอีกอย่างละห้าล้านโอ้โหบอกเลยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นนะครับบางรุ่นนะฮะบางแบรนด์นะฮะให้มาแค่สองล้านพิกเซลแต่ Samsung เอ สี่สอง เรา จัดเต็มครับห้าล้านพิกเซลบอกเลยทั้งเลนส์ depth และเลนส์ macro เอาไปถ่ายกันสนุกเลยครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับตัวนี้ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นนะปกติราคาเต็มอ่ะ มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะแต่ถ้าลูกค้าวันนี้นะสั่งซื้อกับผมวันนี้ ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้นะบอกเลยราคาเหลือเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับสำหรับมือถือ ห้าจี สายเล่นเกมสายทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ตัวนี้บอกเลยงบไม่ถึงหมื่นจัดกันได้เลยครับกับ เอ สี่สอง ห้าจี ครับมีให้คุณลูกค้าเลือกนะครับด้วยกันทั้งหมดสามสีนะฮะสีเทาสีขาวสีดำ ยังไงลูกค้าอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยครับงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ